ว่ายังไงนะช่วยตัวเองนี่ทำยังไงเหรอฮะนายช่วยตัวเองนี่ไม่ต่ำกว่า10 ครั้งต่อวันเลยเหรอโอ้โหนายนี่มันเทพเจ้าจริงเลยเนี่ยสอนฉันบ้างสิการสำเร็จความใคร่หรืออะไรเนี่ยชักว่าววังพูดเป็นไหม ไม่เห็นต้องอายเลยนี่นะ วันนั้นยังตุยตูดกันอยู่เลยฮะเรื่องธรรมชาติ อุ้ยเขินเขินเขินโทมัส ขี้ไม่ต้องเบงเลยสินะ
เฮ้ยกูจริงๆช่วงนี้ มาแล้ว
อะไรเป็นอะไรเมื่อวานไม่ได้เบ็ดเหรอ
นี่ ขอโชว์ฟันเงินหน่อยนี่
นี่มันใช้ยาสีฟัน คอลเกต เฮ้ยนี่มันขนมปังนี่นะ ฟาร์มเฮาส์ด้วยโอ้โหขี้เกียจไปรอต่อแถวคนมันเยอะเยอะฉะนั้นแบ่งให้ฉันกินเถอะนะ
อ่ะนี่
ว้าวใจดีจุงเบย
เปล่ากูแดกเองอ่ะจะ เฮ้ยเจอใครมาเฮ้ยสนใจทำงานผ่านอินเทอร์เน็ตไหมแค่มีเวลาว่างวันละ 2-3 ชั่วโมงรายได้ดีอาทิตย์ละ 5,000 ถึง 8,000 บาทอย่าลืมอกฟูรูฟิตภายใน1อาทิตย์กูไปละ เฮ้ยขอเช็ดขี้มูกหน่อยพ่องตาย
นั่นเป็นขนมปังสูตรพิเศษที่ฉันทำเองเลยนะจริงดิ มันพิเศษตรงที่ฉันใช้เท้าบดแป้งแล้วก็ค่อยมาเป็นขนมปังเนี่ยแหละนะ
ฮัจะ ชิบหายกูตาย